อะไรล่ะ จะกินสีหรือไงฮะ
เอาคอมโมโดเปล่า
เอามาครับ ก็คงเริ่มมาจากน้ำท่วมเมื่อตอนประมาณปีใหม่นะครับที่ผ่านมาน้ำท่วมหนักมากน่าจะหนักมากที่สุดในนราธิวาสนะครับมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม อยู่ประมาณกันเป็นอาทิตย์นะครับแล้วเราก็ไปนึกว่าถ้าน้ำลดแล้วเนี่ย บางที่วัด โรงเรียนมัสยิดเนี่ย เขาจะอยู่ยังไงและใครจะช่วยเหลือเขา อยากจะรู้ว่าเวลาน้ำลดแล้วเนี่ยความเสียหายมันขนาดไหน ทหารก็พามาดูโรงเรียนแห่งนี้ด้วย1วัด 2มัสยิด3เมื่อเราดูเสร็จแล้วเราก็บอกโอเคนี่คือสิ่งที่ มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับแล้วก็ พี่น้องจิตอาสาทั้งหมดนะครับ อยากจะมาฟื้นฟูพอน้ำลดแล้ว นั่นคือภารกิจที่เราจะต้องทำ แล้วก็รับปากไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเราก็ทำแล้วก็ต้องทำให้ได้ นะครับอยากจะให้ชุมชน แข็งแรงอยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาเรียกว่า รวมตัวกันนะฮะสามัคคีกันรวมใจกันในการทำให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุดโดยเฉพาะมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับทุกที่ทุกแห่งเราเห็นว่านี่คือส่วนรวมจริงๆนะครับ
ดิฉันร้อยตรีหญิงประภัยพิษอินทภาพ จิตอาสา 904 กิจกรมทหารพรานที่ 45 วันนี้ได้นำกำลังพลมาร่วมกับมูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะ
ช่วยประชาด้วยใจคงมั่น ฝ่าฟันไปไม่เคยไหวหวั่น มิยอมพลันกับอันตรายร่วมกตัญญู รู้คุณค่า ศาสตร์กษัตริย์และพื้นดินไทย ใจ
รอได้นะ ไปลูกไปเอาไปลูกออกนี่ไป
ไปเดินออกไปเลย ครับ ตังครับตังครับตัง
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณ CTOA และก็มูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะที่ มาบูรณะพัฒนาโรงเรียนทาสีในวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะ กองร้อยทหารแล้วก็จิตอาสาพระราชทานนะคะที่มาช่วยวันนี้นะคะขอบคุณมากๆจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ CTOA นะครับแล้วก็พี่น้องทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่นี่นะครับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลที่เลือกตัญญูแล้วก็ทหารพรานจิตอาสาพระราชทานนะครับ3 วันที่เราอยู่นี่เรารู้สึกเรามีความสุขที่สุดครับที่ได้ทำประโยชน์สิ่งนี้ให้กับส่วนรวมนะโรงเรียนกอเหนือนะครับแห่งนี้นะครับขอบคุณครับ